สวัสดีครับผมอยู่กับผมโบ๊ททำทุกอย่าง Chanel กับ game Storage Hunter Simulator อี พี ที่ เก้า กันแล้ว วันนี้เราตื่นมาด้วยเงิน หมื่น บาทก็ โอ้ยมันเป็นอะไรที่ชิวๆแล้ว คิดว่าวันนี้น่าจะซื้อเครื่องซ่อมเพราะว่ามันจะได้เพิ่มมูลค่าของของที่เราจะนำไปขายเนาะเออให้มันเป็นระดับ Good เนาะน่าจะเป็น Good ก่อนนะผมว่าตอนนี้เรายังเป็น normal อยู่เลยอะเครื่องซ่อมอืมเราหนักไปทางเครื่องประเมินมากกว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าเราซ่อมได้ถึงกู๊ดแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปที่ลานประมูลกันก่อนเลยมาลุ้นเอ้ย เรียบร้อยมาลุ้นเอาที่ลานเลยว่าเราจะมีตู้เวลไหนให้เราประมูลกันบ้างวันนี้มีเงิน หนึ่งหมื่น นี่บอกเลยอยากให้มีตู้เวลห้ามาแต่ยังไม่มานะครับต้องเลเวลสามสิบห้าก่อนซึ่งผมคิดว่าวันนี้เออมีเลเวลสองกับเลเวลสี่นะครับอืม แล้วก็เลเวลสามกับเลเวลสี่อุ้ยสี่ตู้เลยอ่ะแจ๋วเลย จบบ่ายสามจบสี่โมงจบหกโมงจบสี่โมงเริ่มที่ตู้เลเวลสองก่อนเลย อันดับแรกตู้เลเวลสองไม่อะไรมากก็แล้วกันนะครับไม่ไม่ขอดูของด้วยเออไปเลย จบไปที่สี่ร้อยสี่สิบหกเหรียญต่อเลยตู้เวลสี่ต่อเลยเวลสองนี่มันเป็นแค่ทางผ่านสำหรับเราเท่านั้นตอนนี้เราเน้นตู้เลเวลสูงๆแล้วเลเวลสี่ขอดูของหน่อยครับมีอะไรบ้างเนาะในตู้นี่โอ้โหอันนี้เลเวลสี่ดิมีจักรยานนะครับจักรยานเรายังไม่เคยได้เลยนะอืมเดี๋ยวลองดู จบไปที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญตู้ต่อไปจะเปิดตอนเที่ยงกับตอนบ่ายสองโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองสแกนของตู้เลเวลสี่กันดูก่อนนะครับว่ามันได้ที่เท่าไหร่อืมมีขยะก่อนเลยกล่อง unique ไม่ใช่ปัญหาอ่าเราซ่อมได้แค่ normal เอง <laughs> แต่เราต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนนะตอนเนี้ยอืมเพราะว่ามันมีตู้เลเวลสี่อีกถ้าซื้อเครื่องซ่อมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมขอดูก่อนมันราคาเท่าไหร่เครื่องซ่อมตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดพัน โอ้ยอันนี้คือ สองหมื่นห้าพัน เลยนะขั้นต่อไปอ่ะเครื่องสแกนระดับ Legend สองหมื่นห้าพัน เลยเก็บตังค์กันยาวๆไปอันนี้มีกล่องกล่อง unique นะครับหนึ่งกล่องที่พอจะมีมูลค่าให้เราพอเห็นได้นะนอกนั้นยังไม่อะไรอ่ะเออมันต้องมี Legend สักชิ้นแล้วป่ะอันนี้ตู้เวลสี่นะนี่ไงมาแล้วครับ Legend กล้องส่องทางไกลหนึ่งตัวเอาไปเก็บไว้ก่อนเลยอ่าอันนี้ unique ไม่มีปัญหาครับอืมจักรยาน unique ครับผมต้องราคาดีแน่นอนอ่าห้าร้อยกว่าเหรียญนะเพราะมันเป็นเป็นของใหญ่ด้วยแล้วก็ระดับ unique ด้วยมันก็น่าจะราคาดีอยู่แล้วสเก็ตบอร์ดตัวนี้ระดับ rare ก็ร้อยกว่าเหรียญเหมือนกันนะราคาดีครับราคาดีเก้าอี้ตัวนี้ระดับกู๊ดสามสิบสองเหรียญเองอะผมขอแยกของที่ราคาไม่ดีไว้ก่อนตรงนี้เลยแล้วกันราคาไม่ work นะครับอันนี้กล่องต้องไปปลดล็อกอีกแล้วอะเอาไว้คู่กันเลยกล่องเนี่ยเดี๋ยวต้องไปปลดล็อกด้วยกันอืม โอเคครับผมจบไปที่ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญกับกล่องที่ยังไม่ได้ปลดล็อกอีกสองกล่องแล้วก็มีของ Legend อีกหนึ่งชิ้นที่ยังประเมินค่าไม่ได้อ่ะยังพอมีเวลาเหลือเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งโน่นตู้นู้นอันนี้เป็นแค่ตู้เลเวลสองไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่แต่ก็ลองดูครับผมหูของมันชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะโน่นเนี่ยชิ้นเบ้อเร่อเลยราคาไม่ถึงร้อยเหรียญนะ โอเคครับผมจบไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญก็กำไรดีอยู่ไม่เป็นไรเรายังมีตู้เลเวลสามกับเลเวลสี่รออีกปะเลเวลสามขอดูของหน่อยครับวันนี้อาจจะดึกหน่อยนะผมว่าเพราะว่าขนของที่หลังเลยอะประมูลกันยาวๆ โอเคครับจบไปที่ สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญยังพอมีเวลาเหลือระหว่างรอสแกนเลยครับว่าตู้นี้จะกำไรเท่าไหร่จริงๆเนี่ยกำไรมันจะมากกว่านะเพราะว่าเราขายแบบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วเราขายในร้านของเราเองแล้วราคามันดีกว่าโซฟาตัวนี้อีกแล้วโอ้โหโซฟาเยอะมากเลย จบไปที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะยังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของขึ้นรถไว้ประมาณนึงก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมคิดว่าจะเอาพวกเนี่ยใหญ่ๆก่อนเลยโซฟาก็แล้วกันโซฟาก่อนเลยใหญ่ๆ โอ้ยสองชิ้นก็เอาอะไรไปไม่ได้ละเดี๋ยวเอาไปก่อนเลยครับเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะเพราะโซฟา ดู สองชิ้นก็ เต็มรถแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ไกลจากร้านเรามากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเน้นจำนวนเที่ยวเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องมานั่งยัดมากเสียเวลาเรายัดมากๆเนี่ยมันบางทีของมันเด้งออกมาเลยไง อืมบวกกับว่ามันจะได้เติมของในร้านด้วยว่าของในร้านเราไม่มีขายปะตู้เปิดแล้วครับตอนนี้บ่ายสองแล้วมีเวลาแค่บ่ายสองถึงสี่โมงนะครับเวลสี่อีกตู้หนึ่งไป อ่ะเวลสี่ตู้สุดท้ายอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่นี่เองมาเวลสี่ขอดูของหน่อยนะครับของเยอะไหมเจ๊เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอะกล้องเหมือนกล้องโทรทัศน์เลยนะครับ legend หรือเปล่าปะ โห ราคาเอาเรื่องนะครับจบไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญโอ้โหอันน่า legend จริงๆด้วยครับผมโหกล้องอันนี้เป็นกล้องโทรทัศน์เลยแต่ก็ใหญ่มากเหมือนกันมาลองมาดูของที่เหลือครับ จบไป สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญกับ legend อีกหนึ่งอัน ชิวๆเลยแล้วเราเลเวลสามสิบห้าแล้วด้วยป่ะอันนี้ของเล็กๆผมเอาใส่กล่องมาหมดแล้วเพราะกล่องนี้ไม่ต้องปลดล็อกอ่ะเดี๋ยวไล่ขนของเลยก็จะขนแบบไปเรื่อยๆเฉพาะของที่ขายได้เลยเนี่ยเราจะเอาไปก่อนนะครับวางๆมันไปอย่างนี้แหละได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ยัดถ้ามันใหญ่มากๆแล้วมันแลแบบเออขนลำบากแล้วเนี่ยผมก็ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันเริ่มลำบากแล้วนะเอออ่ะใส่ได้อยู่อันนี้อ๋ออันนี้มีกล่องที่เปิดไว้อ้อเดี๋ยวใส่ของเล็กๆไปด้วยกล่องนี้ไม่ต้องปลดล็อกอืมใส่ไป โอเคได้อีกหนึ่งกล่องก็ไปครับเท่านี้ก่อนอย่างที่บอกเลยครับเราจะไม่ยัดอะไรมากมายนะเออยัดไปก็เสียเวลาเปล่าๆตอนมันเด้งออกนะครับต้องมานั่งขนใหม่ได้เท่านี้ก็ไปเท่านี้ส่วนของที่ต้องไปปลดล็อกหรือว่าต้องไปสแกนก็รอบสุดท้ายเลยครับพวกนั้นเกือบเลี้ยวไม่พ้นรถมันแรงจริงๆเอ้ย
Chanel ทำทุกอย่าง Chanel ทำทุกอย่าง Chanel
น้ำมันจะหมดแล้วอะแต่ยังพออยู่ไม่เป็นไรอืมใส่เข้าไปโอเครอเขาแอดของขายไปเลยครับเราก็ขนครับเรามีหน้าที่ขนขนไปเรื่อยๆเขาก็ขายไปเรื่อยๆตอนนี้ร้านเราเนี่ยผมว่ามันของมันน้อยเอ้าทำไมไม่หมดอะ อะไรหลุดมาเนี่ยเออของมันน้อยไปนะครับมันไม่ทันขายอะลูกค้าเยอะกว่าอ่ะมีอะไรไม่รู้อันนี้กล่องต้องไปปลดล็อกยังไม่เอาไปของที่ต้องไปปลดล็อกจะยังไม่เอาไปเลยทำไมมันถึงใส่เข้าไปโกดังไม่หมดนะเมื่อกี้ อันนี้รีเจนก็ยังไม่เอาไปของเล็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีกล่องใส่แล้วด้วยเออเดี๋ยวผมถอยรถเข้าดีกว่า อ่ะของเล็กขนาดนี้มันโอ้โหเดินขนอยู่ไม่ไหวแล้วครับต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ
ทำทุกอย่าง Chanel
ไปไปก่อนครับเน้นรอบเอาอืมไม่เน้นยัด โอเค หมดไหมท้ายรถเมื่อกี้นี่มันไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูตังก่อนมีตังให้เราบ้างไหมโอ้ตังอีกสามพันกว่านะครับเป็นหมื่นอีกแล้วเออไปชิวๆไปครับจริงๆเนี่ยถ้าเราซื้อเครื่องซ่อมแล้วเราเอาของทุกอย่างออกมาซ่อมให้มันเป็นระดับกู๊ดก่อนมันก็ราคาดีขึ้นนะครับแต่ผมว่ามันเสียเวลานะบางทีนิดๆหน่อยๆเราก็จำเป็นต้องปล่อยผ่านบ้างเหมือนกันถ้ารื้อออกมารื้อออกมาซ่อมใหม่ทั้งหมดหลังจากซื้อเครื่องซ่อมเนี่ยก็น่าจะได้อีกเป็นพันเหมือนกันนะแต่ว่าเหนื่อยแย่ไม่เอาดีกว่าซ่อมเฉพาะของที่ซื้อใหม่เลยดีกว่านะครับ
ทำทุกอย่าง Chanel
เท่านี้ก่อนอ้าวบักมาอยู่ท่านี้ไม่เป็นไรครับของมันใหญ่เนี่ยของใหญ่ๆเนี่ยเอาไปเลยเอาไปก่อนวิ่งใกล้ๆแค่นี้เองยังไงของแล้วก็ไม่ทันขายอยู่แล้วกลับมาแต่ละทีคือของหมดตู้ตลอดเลยอะดูหมดอีกแล้วโอ้โหเจ้าของร้านจะขายเก่งเกินไอ้ไม่ใช่พนักงานเราอะขายเก่งเกินไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะซื้อเครื่องซ่อมให้เป็นระดับกู๊ดก็แล้วกันแล้วก็ของที่มันขายอยู่แล้วเนี่ยผมยังไม่ไม่ขนออกมาซ่อมใหม่นะผมว่ามันเสียเวลามากเลยเอาของใหม่เลยนะครับ ไปอีกเท่านี้ก่อนเยอะอยู่นะเที่ยวนี้แต่ว่ามันเป็นของชิ้นเล็กๆซะเยอะด้วยแต่ก็ได้ขายได้ขายชิ้นเล็กๆบางทีก็มีราคานะเป็นของยูนิคเยอะด้วยนะรอบนี้ โอ้ย เกือบหมดคลังอีกแล้ว เอ้าทำไมมันของมันเข้าไม่หมดไม่เข้าใจเออเนี่ยโอ้ดูดิเอาหยิบไม่ได้อีกเออทำไมมันถึงยัดเข้าคลังไม่หมดทั้งที่มันไม่ได้เต็มเนี่ยของยูนิคด้วยเป็นอะไรเดี๋ยวนะผมกลัวมันบั๊กซะเหลือเกินเออมีร่วงไหมแถวนี้โอเคไม่น่ามีท้ายรถก็หมดละไปขนต่อน่าจะมีของที่ต้องเอาเข้าร้านอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็ของที่ต้องไว้รอปลดล็อกอุ้ยของที่ต้องไว้รอปลดล็อกอีกเที่ยวหนึ่งก็หมดละกลับบ้านนอนได้โอ้โหแต่ดึกโอ้ย แล้วมันอ่า มันช้าตรงขับรถอย่างนี้แหละ ตู้นี้ตู้นี้ โอเค อันนี้กล่องต้องไปปลดล็อกอ่ะเออ โอ้ยเดี๋ยวนะผมขออนุญาตจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งเวลาเลื่อนเมาส์แล้วเมาส์มันไปโดนคีย์บอร์ดนะครับแล้วมันก็ไปคลิกวางอืมเสียเวลา เดี๋ยวดูก่อนว่าเราเอาไปหมดได้หรือเปล่าแต่ว่ามันมีกล่องที่ยังไม่ได้ปลดล็อกดิผมขี้เกียจไปยกลงก่อนน่ะเออแล้วก็มายกขึ้นอีกทีนึงอย่างไอ้ของที่มันเรายังไม่ได้สแกนอ่ะที่เป็นระดับ legend อ่ะเขาเราใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไรเราค่อยดึงออกก็ได้เพราะว่าเขาไม่เอาไปขายหรอกเออแต่ว่าถ้าเป็นพวกของที่มันขายได้อะครับถึงจะยังไม่ปลดล็อกแต่ว่าเขารู้ราคาแล้วอ่ะเขาก็ตีเป็นกล่องสุ่มอ่ะคือขายเป็นกล่องสุ่มอย่างเงี้ยไม่ไหวนะเพราะว่ามันเป็นของเอ่อเป็นกล่องจากตู้ที่เลเวลสูงเนี่ยผมคิดว่าของข้างในก็อาจจะเลเวลสูงด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปิดให้เขาไม่ add ของดีกว่าแล้วก็ยัดเข้าไปเลยแล้วก็ค่อยดึงออกเอ้ยเดี๋ยวผมขยับรถไปดีกว่าเอ้าล่วงอีก โอเคน่าจะหมดแล้วเหลือชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายอ่าไม่เป็นไรหมดแหละชืบวางแล้วก็ขึ้นรถเลยจบจบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้ถือว่ากำไรมหาศาลแน่นอนเพราะว่าตู้เลเวลสูงๆทั้งนั้นเลยแล้วเราเลเวลสามสิบห้าแล้วด้วยจะสามสิบหกอยู่แล้วก็คือหลังจากนี้ผมจะไม่ค่อยสนอ่าเลเวลเมืองนี้เท่าไหร่แล้วจะไปไล่เลเวลอีกเมืองนึงก่อนอาจจะเงินอาจจะได้ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปปิดไม่ให้เขา add ของก่อนรายได้เนี่ยอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าเราจำเป็นต้องทำเวลที่เมืองนู้นเพราะเมืองเนี้ยมันเริ่มจะตันแล้วแต่ตอนนี้ยังต้องใช้เงินอยู่นะเออเพราะว่าต้องเอาเงินไปซื้อพวกเครื่องที่ใช้อัปเกรดกับเครื่องประเมินให้มันสุดก่อนก่อนที่เราจะไปเริ่มเมืองใหม่กัน เอ้าทำไมมีแค่นี้อ่ะ เอ้าของทุกอย่างยังอยู่บนนี้อยู่เลย legend กล่องยังไม่ได้ปลดล็อก legend กล่องยังไม่ได้ปลดล็อก เอ้าเดี๋ยวนะสามสิบเก้าทับสี่สิบก็โอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมันมีอะไรคาอยู่ในรถอีกหรือเปล่าก็ช่างมันก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดให้เขา auto add ของก่อนแล้วก็กลับบ้านนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่วันนี้เราดึกเลยเพราะว่าเจอตู้แบบหนักๆทั้งนั้นเลยแบบปล่อยทิ้งไม่ได้เลยแต่ก็คุ้มนะครับคุ้มพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมารับเงินเลยวันนี้ผมยังไม่รับเลยปล่อยเลยอะครับดูของไง <laughs> รอของไป add เข้าคลังเพราะว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยท้ายรถอ่ะมันมีโอกาสหาย อ่ามาดูซิในคลังละเอ๊ะในคลังเราไม่มี legend หรอไม่มีแล้วอะที่ผมว่าผมเก็บ legend ไว้ชิ้นหนึ่งไม่ใช่เหรอในคลังโอเคไม่เป็นไรอาจจะจำผิดมาดูซิว่าวันนี้เราบวกเท่าไหร่กำไรเยอะแน่นอนเอ้ยไม่สิเงินเรามีอยู่หมื่นอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็หมื่นเหมือนเดิมบวกแค่สี่ร้อยสามเหรียญแต่ก็ไม่เป็นไรว่ะเออเพราะว่าเรามีของที่แบบราคาหนักๆทั้งนั้นเลยเวลสามเวลสามเวลสามสามตู้ยังไม่มีเวลห้าโผล่มาให้เราทั้งๆที่เราเลเวลสามสิบห้าแล้ว game มันใจร้ายกับผมมากเลยเดี๋ยวผมไปเอากล่องที่จะไปปลดล็อกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามกล่องส่วน legend สองชิ้นนี้รอเลยอืมเดี๋ยวซื้อเครื่องประเมินกล่องเลเวลสามเอ้ตู้เลเวลสามผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ละแต่ก็ต้องต้องซื้อนะครับเพราะว่ายังไงก็เป็นของราคาดีๆแหละเพื่อเอาเงินมาไว้ซื้อเครื่องประเมินส่วนกล่องนี้สามกล่องเดี๋ยวส่งให้ลุงมันวางกล่องสามกล่องสบายเลยเนี่ยรถคันนี้ผมมองว่ามันไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่แต่พอพอใช้จริงเฮ้ยมันก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะอยู่นะสามกล่องชิวๆเลยไม่ต้อง turn ต้องซ้อนอะไรเลยลุงเปิดเก้าโมงนะครับตอนนี้แปดโมงครึ่งละได้แหละ โอ้ย โอเค โอ้ ผมทำอะไรไม่ได้เลย โอ้จะลากไปไหนเนี่ยอืม
ทำทุกอย่าง
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูซิเรามีกล่องอยู่ที่ลุงเท่าไหร่ เอายังไม่เปิด อืม
ทำทุกอย่าง Chanel
โอเค ลุงครับดูซิผมมีกล่องโอ้วางได้อีกสามกล่องพอดีเลย อืม แต่ต้องเอากลับแล้วล่ะ ไม่งั้นเรามีกล่องมาอีกทีเราก็ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราดูซิว่างานประมูลเนี่ยมีที่เลิกเร็วๆไหมเลิกบ่ายโมงบ่ายสามแล้วก็สี่โมงทันครับ มาดูซิได้อะไรบ้าง โอ้ของแรอยู่นะครับ อืมของแรของแร ไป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 สิบโมงละจะยัดเข้าคลังได้หรือเปล่าคลังเราจะเต็มอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ เออเออเออเพราะว่าร้านเราเพิ่งเปิดไม่รู้ว่าขายไปเยอะหรือยังยังไม่เต็มเลย เอาโอเค ยังไม่เต็มนะเดี๋ยวไปดูตังค์ก่อนได้ตังค์ไหม ได้ตังค์เท่าไหร่ดีกว่าได้มาได้อยู่แล้วได้อีก สองพันแปดร้อย ถ้าเราซื้อเครื่องซ่อมเราจะเหลือเงิน สี่พันสำหรับการประมูลตู้เวลสามพอจัดไปมันคือการลงทุนครับปึ๊บเรียบร้อยต่อไปนะครับอีก ห้าหมื่น สำหรับเครื่องอีกสองตัวปล่อยเขาขายของไปก่อนตอนนี้เราไปงานประมูลก่อนจองกันเลยครับเดี๋ยวไม่ทันเวลสาม สามตู้นะครับกับเงิน สี่พัน บาทพออยู่แล้วล่ะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ยังถ้ามันไม่พอนะตอนเราแวะเอาของมาเก็บเนี่ยเราก็มาขูดจากที่ร้านไปอีกได้นะครับเงินอืมเพราะเขาต้องขายของไปเรื่อยๆแหละเมื่อกี้ลูกค้าเข้าแล้วเฮ้ยผมลืมเติมน้ำมันว่ะแย่ละว่าจะเติมน้ำมันลืมเออ เลเวลสามขอดูของหน่อยครับของใหญ่ๆอีกแล้วจัดไป โอเคครับจบไปที่แปดร้อยยี่สิบแปดเหรียญมีอีกไหมอ่ะเราประมูลได้เลยครับสามตู้ติดๆเลยจัดไปโหอยู่นู่นเลยอยู่ซะไกลเลยเลเวลสามรีบประมูลเลยครับไม่ดูหรอกของอะยังไงก็เอาหมดอยู่แล้วล่ะเราจะได้ขนของแล้วก็เดี๋ยวเตือนผมด้วยนะผมต้องไปเติมน้ำมันเดี๋ยวขนของกลับไปร้านเที่ยวนึงเราแวะไปเติมน้ำมันก่อนลืมลืมเติมน้ำมันเลยแล้วรอบนี้เราจะซ่อมได้ถึงระดับกู๊ดนะครับซึ่งราคามันดีกว่าเดิมแน่นอนอ่ะโดยเฉพาะของที่เป็นสัก rare unique อย่างเงี้ยเออเป็นระดับกู๊ดเนี่ยราคามันต่างจาก normal เยอะเหมือนกันนะถ้าเป็น perfect นี่โหสุดๆเลยยังกับของใหม่เลยครับราคาดีมาก จบไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญสำหรับตู้นี้อ่ะตู้สุดท้ายอยู่ไหนเอ่ยอ่ะตรงนี้เอาหมดทุกตู้แล้วเดี๋ยวขนของก่อนเที่ยวนึงแล้วก็ไปเติมน้ำมันต้องย้ำกับตัวเองเลยอ่ะขี้ลืมจริงๆมา ตู้นี้จบไปที่เก้าร้อยยี่สิบหกเหรียญโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตู้นี้ก่อนตู้นี้เราลงทุนไปแปดร้อยยี่สิบแปดเหรียญเดี๋ยวลองดูว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่ โอ้ได้ legend อีกหนึ่งชิ้นของเล็กๆเองแต่ว่าแยกไว้ก่อนเลยตรงนี้คือของที่ยังขายไม่ได้นะครับเราจะวางกองรวมกันไว้ก่อนเนี่ยสังเกตดูราคาของ rare นะจากระดับ bad ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองเหรียญพอเป็น good เนี่ยเกือบสองร้อยเหรียญเลยเห็นไหมราคามัน up ขึ้นเยอะมากเจ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นการที่เราซ่อมเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะแต่ถ้าเป็น normal อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่นะจากสิบหกเป็นสิบเก้าเห็นไหมแต่ว่าก็โอเคเดี๋ยวเราขนไปขายก่อนเลยเรามี unique หนึ่งชิ้นเป็นทีวีที่ซ่อมมาเป็นสภาพดีแล้วหนึ่งเครื่องก่อนเลย อ่ะลืมบอกราคาตู้นี้เราลงทุนไปที่ แปดร้อยยี่สิบแปด เหรียญได้กลับคืนมา สองพันสี่ร้อยเก้า เหรียญกับกล่องที่ต้องไปปลดล็อกอีกหนึ่งกล่องแล้วก็ legend อีกหนึ่งชิ้นด้วยเพราะฉะนั้นกำไรอื้อเลยครับตอนนี้ตู้นี้ตู้เวลสามเองนะแต่ก็กำไรดีนะครับกำไรโอ้โหนี้ยังไม่รวมในส่วนที่เป็นกำไรมากกว่านี้ตรงที่เราไม่ต้องขายผ่านพ่อค้าคนกลางเลยนะเราเป็นเจ้าของร้านเองอ่ะ
ทำทุกอย่าง Chanel
โอเคหมดครับแล้วก็เตือนผมด้วยนะต้องไปเติมน้ำมันนะไม่ใช่วิ่งกลับมานี่อีกเดี๋ยวน้ำมันหมดแย่เลย <laughs> เตือนกันด้วยนะครับไหนๆก็นั่งดูอยู่แล้ว ปั๊บเขาให้นี่แน่ทนกระเด้งเลยไปไปไปเอาของไปลงแล้วก็เติมน้ำมัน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 อันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับไม่ใช่มุกไม่ใช่คอนเทนต์นะผมขี้ลืมจริงๆโอ้ของลงไปเกือบหมดร้านแล้วโอ้โห โอเคหมดแล้วก็เพื่อความสบายใจขอดูหน่อยสิขายของไปเกือบหมดร้านเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ สามพันสองร้อย เป็น ห้าพัน กว่าไม่เป็นไรเก็บหอมรอมริบไว้เพื่อเครื่องประเมินระดับ legend เรามีของ legend สามชิ้นแล้วนะตอนนี้เก็บไว้ก่อนน่าๆจะกลับไปขนของแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนครับลืมอ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมัน เออ แหมดูท่าจอดเติมน้ำมันเราก็เท่เกินเต็มถังเลยครับปึ๊บลบไปสี่สิบสามเหรียญเออแล้วคันนี้มันดีอย่างเวลาที่รถเราติดบางครั้งติดนิดติดหน่อยมันลงได้นะไม่เหมือนคันสีฟ้าคันเก่าเรากำไรเครื่องมันไม่ถึงติดนิดนึงนี่ไงปลาหมึกมันบุกบ้านคนด้วยนะครับในส่วนที่เราได้เป็นระดับ legend หรือ unique นะผมจำไม่ได้ละเป็นหนวดปลาหมึกอะ่ะมันมาจากพวกนี้นี่เองแล้วมันก็อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่เราประมูลด้วยผมก็ว่าอะไรนะ มันชิ้นส่วนเหมือนอะไรสักอย่างว่ามันคือหนวดปลาหมึกนี่เองมาดูตู้นี้เราลงทุนไปที่เก้าร้อยยี่สิบหกเหรียญลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคหมดได้ไปที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหรียญโอ้ราคาดีแต่ว่าโอ้ดูดิชิ้นเบ้อเร่อเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกตู้นึงก่อนแล้วเดี๋ยวขนทีเดียวเลย เฮ้ยเราได้หุ่นตัวนี้อันนี้เป็นหุ่นจริงไม่ใช่ขยะผมระดับ unique นะราคาดีด้วยครับห้าร้อยกว่าเหรียญด้วยเฮ้ยเป็นหุ่นจริงผมนึกว่าขยะนะตอนแรกคุ้มอยู่คุ้มอยู่ไอตัวนี้มันก็หมุนยังเลยกิ้งยังเลยเอาอยู่ในนี้ก่อน โอ้ legend อีกหนึ่งชิ้นครับเป็นลูกบอลกลมๆเล็กๆอีกนะหรือเต่าทองอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็มารวมไว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้คือของที่ยังขายไม่ได้ทั้งหมดคุ้มมากนะครับตู้นี้มี legend ด้วยมี unique หลายชิ้นด้วยจบไปที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญโอ้โหไอ้พวกนี้น่าจะเอาใส่กล่องไปได้อีกไหมมีของ bug จมดินไปหนึ่งชิ้นเนี่ยมันหายไปเลยผมวางกล่องทับมาแล้วมันก็หายไปมาเดี๋ยวขนของเออเดี๋ยวเอาชิ้นนี้ติดปุ้ยเอาชิ้นนี้ติดไปด้วยเลยป๊าบระหว่างวิ่งมารถแล้วก็กล่องนั้นอีกหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นเลยที่ผมเอาไปเลยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าของเล็กๆเนี่ยมันไม่มีวางขายแล้วครับที่ที่ร้านเราชิ้นใหญ่ก็จะเต็มโกดังนะเพราะว่าที่วางของชิ้นใหญ่เนี่ยมันน้อยกว่าแต่ของเนี่ยชิ้นเล็กมันขายง่ายกว่าไงครับขายป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหมดป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหมดอย่างเงี้ยมันก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปจนแบบที่วางก็เยอะกว่าด้วยนะชิ้นเล็กก็เลยไม่มีของเหลือค้างสต็อกเท่าไหร่ชิ้นเล็กๆนะแต่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยค้างสต็อกเพียบเลยก็เลยเน้นเอาชิ้นเล็กไปก่อน
ทำทุกอย่าง
โอเค ไปได้ไปได้ ชิวๆครับ รถใหญ่ด้วย แล้วก็ของก็ชิ้นไม่ใหญ่มากด้วย ชิวเลยรอบนี้ โอ้ ขายไวมาก หมดเดี๋ยวไปดูเงินอีก ขายออกไปขนาดนี้ปั๊บ โอ้โห เกือบ ห้าพัน ครับ โอ้ เป็นหมื่นอีกแล้ว เงินเป็นหมื่นอีกแล้ว เดี๋ยวนี้เงินหมื่นคือหาได้ไวมากสำหรับเราต่อไปต้องคุยกันเรื่องเงินแสนแล้วครับ เงินหมื่นไม่ต้องคุยแล้ว ระดับนี้แล้วครับผม ระดับนี้เขาไม่คุยกันเรื่องเงินหมื่นแล้ว คุยกันเงินแสนเงินล้านไปเลย เอ้ย อืมปั๊บ โอเค มาขนต่อ เอาชิ้นนี้ขึ้นก่อนเลย ใหญ่เหลือเกินเราอะไม่ดีกว่า ชิ้นใหญ่ไป อ่ะ เอาของแบนๆเล็กๆอะไรอย่างนี้ขึ้นก่อน อ่ะหุ่นตัวนี้ไปก่อนเลย อืม ลงในกระบะก็ลงไม่ได้สุดเลยนะ อันนี้ทับ อืม สวยงาม ลูกบอลมา ไอ้กลมๆกิ้งๆเนี่ย น่าเบื่อมาก อันนี้เป็นวีแชร์ อันนี้ก็เพิ่งได้ครั้งแรกนะ เล่นมาตั้งนานแล้ว โอ้ เกะกะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเก็บตกอีกรอบนึงก็คือพวกของ legend กับกล่องที่ยังไม่ได้ปลดล็อก อ่ะเอาพวกนี้ไปก่อนหมดแล้ว อันนี้คือของที่ขายได้ ไม่อยากเอาพวกนั้นยัดขึ้นมาด้วย เวลาจะขนลงอะไรเงี้ยลำบาก อย่างที่บอกเลยครับ ผมอยากให้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำระบบที่มันเปิดกล่องได้เองอะอย่างเดียวเลยเป็นอะไรที่ต้องการมาก ผมว่าผู้เล่นหลายๆคนก็น่าจะต้องการเหมือนผมนะ มันเสียเวลามากกับการเอากล่องที่ไปจ้างเขาปลดล็อกเนี่ยจนแบบต่อไปเนี่ยกล่องถ้าเกิดว่าเป็นกล่องที่เกิดจากตู้เวลสองเวลหนึ่งอย่างเงี้ยผมไม่ปลดละผมขายเป็นกล่องสุ่มไปเลย มีไม่เยอะนะครับมีกล่องที่จะปลดล็อกวันนี้กล่องเดียว แล้วก็ legend อีกสองชิ้น แต่มันชิ้นเล็กมากเลยไงผมถึงไม่อยากยัดรวมไปเมื่อกี้เดี๋ยวหาไม่เจออ่าแล้วก็ตรวจสอบตู้อีกทีนึงว่าเรามีหลงอะไรอยู่ไหมเผื่อของที่หลงเกิดเป็น legend เป็น unique เงี้ยเสียดายแย่เลย นะมีหนึ่งชิ้นนะครับหลงอยู่เป็นของระดับ common เออไม่เป็นไรเดี๋ยวจับไปโยนใส่ร้านเอา ปึ๊บใส่เข้าไปโอเคก็น่าจะได้กลับบ้านนอนแล้วครับตอนนี้สามทุ่มกว่าได้มีอีกสามร้อยกว่าเหรียญเมื่อไหร่จะได้เนี่ยสองหมื่นห้าเราเครื่องสแกนอ่าเดี๋ยวผมเรียกลูกค้าหน่อยแล้วกันใช้สูตรเรียกลูกค้านิดนึง มาแล้วซื้อไปแล้วครับอีกสี่ร้อยกว่าเหรียญ อ่ะมาอีกหนึ่งคน ตรงไปปุ๊บหยิบปั๊บขึ้นมาอีกร้อยกว่าเหรียญก็โอเค เห็นเดินมาอ่านี่เดินมาอีกหนึ่งคนคนนี้ไปอีกเท่าไหร่เนี่ยอ๋อมองไม่ทันเราเลเวลสามสิบเจ็ดแล้วอ่ะตอนนี้เราต้องหาเงิน ห้าหมื่น เครื่องซ่อมให้เป็น perfect กับสแกน unique สแกน unique ก่อนกับเครื่องซ่อม perfect ห้าหมื่น เลยนะ เอาอีกสักคนนึงพอละเสียเวลาไปครับปล่อยเขาขายไปแล้วก็เรากลับเนี่ยเขาก็ปิดร้านแล้วล่ะแต่เราก็ต้องกลับบ้านนอนนะให้เขาพักผ่อนบ้างครับให้พนักงานพักผ่อนบ้างไปบังคับขายอยู่เลยอ่ะเรากลับไปนอนกันบ้างแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะตั้งใจเก็บเงินให้ได้ สองหมื่นห้าพัน เพื่อซื้อเครื่องสแกน unique เราจะได้ขายของ unique กันไม่ต้องเอามาเก็บไว้ละอืมก็จะเหลือแค่กล่องปลดล็อกอย่างเดียวที่เป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดละทีเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมเก็บของเก็บเข้าไปเลยดีกว่าเก็บเข้าไปทั้งหมดนี่แหละอ่าเก็บเข้าไปโอเคครับผมไปนอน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 ไปไปไป นอนกันดู เดี๋ยวเราดูเงินว่าบวกหรือลบเท่าไหร่ ลูกค้ามาด้วยก็พอดีเลยจบ อี พี แล้วเดี๋ยวขอดูยอดเงินก่อนอ่าบวกแค่ สองร้อย กว่าเหรียญบวกไม่เยอะนะ โอเคครับผมสำหรับ Storage Hunter Simulator อี พี ที่ เก้า หรือว่า อี พี ที่ เก้า นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เหมือนเดิมก่อนจากกันไปผมทำผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องตรงไหนทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ถูกใจใครก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอยากให้ผมปรับเปลี่ยนอะไรยังไงแบบไหนตรงไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย
ทำทุกอย่าง Chanel ทำทุกอย่าง Chanel ทำทุกอย่าง Chanel ทำทุกอย่าง Chanel.